สวัสดีทุกคนนะจ๊ะวันนี้ก็จะพาทุกคนไปร่องเรือชม ทะเลสาบที่ชื่อว่าโอยายาระวีจ้ะมาดูกันว่าความสวยงามกันนี่สวยขนาดไหนเด้อจ้ะตามมาเด้อจ้ะ กำลังจะเคลื่อนที่ออกจ้ะ คงเคงคงเคง
Niillä on hyvät silmät, <clears throat> hyvät sukelluslasit.
Täällä.
<clears throat> On se vesisilmät.
น้ำใสๆเด้อจ้ะ
Ne koko ajan kattelee pohjaa. En tiedä, näkeekö ne täällä veden päällä paljon.
น้ำนิ่งเลยจ้ะ หลายคนสงสัยว่าทำไมอ้อไม่ใส่เสื้อชูชีพแล้วจ้ะคือ <laughs> ไม่ชอบจ้ะแล้วเราก็ไม่ได้ไปไกลจ้ะ
Jahas, katsoa kelloa.
ประสบการณ์การ พายเรือมาก็
12.04.
15 ปีจ้ะ มีเจอพายุครั้งหนึ่งเนาะ เดี๋ยวจะให้ดูกล้องหน้าเลยจ้ะถ้าจะถึงไอ้นะ ถึงไอ้ บ้านพักฤดูร้อนสวยงามมากๆจ้ะ
Kesämökki se on.
อันนี้ก็จะเป็น
Kultasepä ja kellonsepä. En tiedä.
เขาเรียกไล่ตุลีก็คือสะพานเล่นน้ำจ้ะ
Ja seuraava sukupolvi.
ตรงนั้นเกาะน้อยๆจ้ะ เราจะไม่ได้ขึ้นเกาะตรงนี้นะจ้ะจะไปเกาะใหญ่ อันนี้ก็จะเป็นบ้าน
Ja siinäkin on hyvä mökki, on, ei ole lähellä naapuria.
พักฤดูร้อนจ้ะ summer house ของเขานั่นเองจ้ะ
Vähän edempänä on mökkiä vieri vieressä. Iso tehdas antoi työntekijöille mökkitonttia, pieniä tonttia halvalla. Ja vanhanaikaisia pikkumökkiä, missä on sauna ja yöpymispaikka. Ihan hyviä nättejä mökkejä.
บ้านพักฤดูร้อนติดๆกันนะจ๊ะ สวย ธรรมชาติสรรสร้างจ้ะกันเนี่ย เราก็พายเรือตุ้มป่องตุ้มป่อง ชมวิวสองข้างทาง
Puukuorman kanssa autolla.
บ้านก็หลังเล็กหลังน้อยจ้ะ เพราะว่าเขาไม่ใช่เป็นบ้านพักอาศัยจ้ะ มาแค่เสาร์อาทิตย์วัน holiday วันหยุดเขา เขาก็จะมาพักตากอากาศจ้ะ เคยได้ยินแต่ในที่เรียนหนังสือเนาะ มีบ้านพัก summer house พักตากอากาศ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้มาสัมผัสจริงๆจ้ะว่าบ้านพักตากอากาศกันนี่เขาเป็นยังไงเนาะหลังนี้สวยเกินจ้ะมีโดมด้วยซาวน่า เรือก็สีส้มๆ หลังนี้ก็สีแดง มีเด็กน้อยเล่นน้ำเลยจ้ะข้างหน้า
On äiti vene. Täällä on vähän parempi toi.
โอ้นกนกนกถ่ายนกไม่ทัน โอ้ยไปแล้ว นกบินออกจากตรงนี้จ้ะมีสักหลังคงจะดีนะ ตรงนี้จะเป็นเกาะเลยจ้ะนี่ตรงนี้จะเป็นเกาะ เดี๋ยวจะพาขึ้นเกาะนี่แหละจ้ะ แต่ว่าพายเรือเล่นตามรอบๆก่อนจ้ะ
Se on hyvin.
หลังเล็กหลังน้อยแล้วแต่ตามสไตล์จ้ะ พื้นที่ก็เล็กๆสรรสร้างอยู่ตามริมน้ำจ้ะ ความสวยงาม ธรรมชาติ ต้องที่นี่จ้ะ ประเทศฟินแลนด์เนาะ โอ้ย
Ja leikkimökki korkealla.
มีบ้านบนต้นไม้เลยจ้ะ
Näköala korkea.
น่ารักดีจ้ะ แต่ว่ามองเห็นไหมเดี๋ยวอ้อจะซูมให้ดูนะจ๊ะ นี่ มันย้อนแสงเนาะ เราก็เจอ ก้อนหิน <laughs> ก้อนใหญ่ หลังนี้ก็สวยจ้ะ
Vähän isompi tontti, mutta ei paljon. Vähän.
มีสักหลังคงจะดีจ้ะแต่ก็คงจะไม่มีวาสนา วาสนานางน้อยก็ได้ขนาดนี้ก็เป็นบุญ
No, ei taida laiturille haukkumaan.
แล้วจ้ะ บ้านนี้ก็มีคนอยู่แล้วจ้ะมีเห็นมีหมาเดินสองตัว แถบนั้นก็จะไม่มีบ้านละจ้ะ
Jaha, se oli viimeinen mökki tähän.
เราก็พายชิวๆไปเรื่อยๆจ้ะ พายรอบๆบ้านพักฤดูร้อนแล้วก็จะไปขึ้นเกาะกันจ้ะ ไม่เหนื่อยจ้ะ เหนื่อยก็พักคนข้างหลังพาย มีคนตกปลาจ้ะตอนนี้เราก็ขึ้นเกาะกันมาแล้วจ้ะ เรือเราก็จอดเอาไว้ตรงนี้ วิวก็ประมาณนี้จ้ะ ตรงสวยๆเราขึ้นไม่ได้จ้ะ เพราะว่าเขามีคนมาก่อนแล้ว ก็เดินมาดูตรงที่เขาจอดเรือตรงแรกจ้ะ ตอนนี้เขาไปแล้ว อยากเปลี่ยนมาตรงนี้ถึง มีที่ให้นั่งปิ้งย่างจ้ะ เห็นไหมเดินไปตามฝรั่งมาก่อน เปลี่ยนที่นั่งดีกว่าจ้ะ ในที่สุดพระเอกก็ยอมย้ายมาตรงนี้จ้ะ วิวมันสวยกว่าตรงนู้นจ้ะแล้วก็ที่มันกว้างกว่า ที่มันขึ้นไม่ได้ที่แรกก็คือ มีคนเขามาปิ้งย่างแหละจ้ะ เราก็เลยขึ้นไม่ได้เนาะ ตรงนี้จะเป็นลานกว้างกว่า แล้วก็ อุ่นกว่าตรงนั้นจ้ะตรงนั้น มันไม่มีแดด มันหนาว วิวทะเลสาบกันนี่จ้ะ ตอนนี้เราก็เตรียมตัวกลับกันแล้วจ้ะ
Onko sulla leuka?
บ้านก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละจ้ะไม่ไกลมากเนาะก็หากิจกรรม ไม่น่าเบื่อจ้ะอยู่บ้านก็น่าเบื่อเนาะไม่ได้ไปไหน ก็พายเรือเล่นกันจ้ะ คลิปนี้ก็ขอลากันเลยนะจ้ะ บ๊ายบาย